สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หรือศบทก ประจำวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ในช่วงต้นจะเป็นการแถลงโดยภาษาไทย แล้วก็จะเป็นการสรุปโดยภาษาอังกฤษในภายหลังนะครับ So once again, welcome to the press conference of the Ad hoc Center of Thailand Cambodia border situation. We'll give the presentation in Thai first, followed by the English language summary afterwards. ในส่วนของประเด็นแรกที่อยากจะขอชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับทราบครับ ก็คือในเรื่องของสถานการณ์ในภาพรวมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็ปรากฏในส่วนที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการวางกำลังในพื้นที่ในที่มั่นของตนเองนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญครับ ทั้งนี้ก็มีรายงานว่าทางฝ่ายกัมพูชาครับก็ได้มีการดัดแปลงที่มั่น และมีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่หลัก ประกอบไปด้วยปราสาทตาเมือนทม ปราสาทตาควาย ช่องโดนเอา ช่องขานม้า ช่องตาเท่า สัตโสม และภูผีนะครับ โดยมีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาทดแทนกำลังที่สูญเสียในแต่ละพื้นที่ครับ เป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้รับการสูญเสียเป็นจำนวนมากครับ ประเด็นที่ 2 ก็ในเรื่องของการปฏิบัติต่อเชลยศึกนะครับ ซึ่งปรากฏเป็นข่าวมากมายเลยทีเดียวในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็อย่างที่ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในปัจจุบันนั้นเราก็ได้มีการควบคุมตัวเชลยศึกจำนวน 20 นายนะครับ แล้วก็ได้ส่งกลับไปแล้ว 2 นาย เนื่องจากว่า 2 นายนั้นได้ป่วยบาดเจ็บ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือป่วยทางจิตนะครับ ก็คงเหลือในปัจจุบันก็คือเพียง 18 นายที่อยู่ในการควบคุมตัวของฝ่ายไทยครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่านะครับ อันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาได้มีการส่งคำร้องไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR นะครับ โดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยนั้นได้ควบคุมตัวทหารกัมพูชา ซึ่งผิดกฎหมายระหว่างประเทศ ถือว่าเป็นความพยายามที่บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงนะครับ อันนี้ฝ่ายไทยนั้นประณามในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอยากจะชี้แจงให้เรื่องให้ทุกท่านได้ทราบว่าทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเชลยศึกครับคำว่าเชลยศึกนั้นมีนิยามคำจำกัดความว่าเป็นผู้สังกัดในกองทัพภาคีคู่พิพาทนะครับ ไทยและกัมพูชาก็ถือว่าเป็นภาคีอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งมีการบ่งชัดในเรื่องของการปฏิบัติต่อเชลยศึกครับ และอนุสัญญาเจนีวานี้เองก็ได้มีผลบังคับใช้ในประเทศที่มีสงคราม หรืออยู่ในสภาวะที่ขัดกันด้วยอาวุธ หรืออยู่ใน armed conflict นั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อหรือเป็นเงื่อนไขนะครับที่เราปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวในฐานะเป็นเชลยศึกครับ การปฏิบัติของฝ่ายไทยต่อเชลยศึกที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มีการปฏิบัติโดยมีการเคลื่อนย้ายเชลยศึกทั้งหมดออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงทันทีครับ อันนี้เราได้ดำเนินการไปแล้ว แล้วก็นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เราได้ดำเนินการก็คือได้จัดให้มีแพทย์ตรวจร่างกายและสุขภาพของเชลยศึกทันทีครับ จากนั้นเราก็ได้มีการช่วยเหลือในการจัดหาอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้าอย่างเหมาะสมและเพียงพอได้โดยทั้งนี้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก็ เราได้มีการ ปล่อยตัวผู้บาดเจ็บไปแล้ว2นายนะครับ ก็เนื่องจากว่าสภาวะของทั้ง2นายนั้น สุขภาพไม่ดีพอนะครับ ทั้งนี้นะครับเมื่อสภาวะของการขัดด้วย การขัดกันด้วยอาวุธนะครับ ก็คือสภาวะของการรบนั้นสิ้นสุดลงเนี่ยหน้าที่ของประเทศที่ควบคุมตัวเชลยศึกต่างๆ เหล่านี้ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการปล่อยตัวกลับประเทศครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าสถานะนั้นยังไม่สิ้นสุดลงนะครับ ก็เพราะว่าการแค่หยุดยิงนั้นไม่ถือว่าเป็นการ สิ้นสุดสภาวะการขัดกันด้วยอาวุธครับ การปฏิบัติที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็เรายังควบคุมตัวไว้ทั้งหมด 18 นายนะครับ นอกจากนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ Office of High Commissioner for Human Rights นะครับ OHCHR นะครับประท้วงต่อข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชานะครับที่กล่าวหาว่าไทยเรานั้นละเมิดการปฏิบัติต่อผู้ถูกควบคุมตัวหรือเชลยศึกต่างๆ เหล่านี้นะครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อเป็นการแสดงความโปร่งใส นะครับและก็เผยแพร่ข้อเท็จจริงให้ประชาคมโลกทราบนะครับในสัปดาห์นี้เองฝ่ายไทยก็ได้เชิญผู้แทนจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือ International Committee of the Red Cross ICRC นะครับรวมถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ OHCHR นั้นลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวด้วยครับ ประเด็นถัดมาครับก็เรื่องของ ตามที่ปรากฏในข่าวนะครับ เรื่องของศพของทหารกัมพูชานะครับ ก็สังเกตได้ว่า รัฐบาลและกองทัพกัมพูชานั้นมีการเพิกเฉย แล้วก็มีการละเลยต่อการปฏิบัติต่อศพทหารของตนเองนะครับ ทั้งนี้เองประเทศไทยเนี่ยก็ขอเน้นย้ำว่าเรายึดในเรื่องของหลักมนุษยธรรมเสมอมา และแม้จะเป็นการ แม้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับก็ยังเคารพต่อชีวิตและศักดิ์ศรีของมนุษย์ไม่ว่าผู้นั้นจะสังกัดชาติใดครับโดยการปฏิบัติที่ผ่านมานะครับเราได้เล็งเห็นว่าการปฏิบัติต่อศพของทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้มีการละเมิดหลักมนุษยชนมนุษยธรรมสากลขั้นพื้นฐานนะครับนั่นก็คือการทอดทิ้งร่างผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะทหารของตนเองไม่ใช่เพียงการขัดต่อหลักศีลธรรมแต่ยังเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนด้วยนะครับอันนี้เราอ้างอิงต่อหลักฐานของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่1และ4ว่าด้วยการเก็บรักษาและเคารพร่างผู้เสียชีวิตจากการสู้รบครับ ประเด็นที่2ที่เราเห็นการปฏิบัติของทางฝ่ายกัมพูชาที่ ละเมิดเพิกเฉยนะครับนั่นก็คือการละเมิดต่อ เกียรติยศของกองทัพกัมพูชาเองนะครับนั่นคือการไม่ดำเนินการใดๆต่อร่างของทหารตนเองที่เสียชีวิตย่อมสะท้อนถึงการละเลยศักดิ์ศรีของความเป็นทหารของประเทศตนเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถนะครับสร้างผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาที่ยังมีชีวิตอยู่และครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับอันนี้ก็ตามที่เราทราบกันในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหลายนะครับก็มีทางฝ่ายกัมพูชาครอบครัวของฝ่ายกัมพูชาก็ได้เรียกร้องแล้วก็ค้นหาตัวของญาติตัวเองนะครับที่สูญหายไปซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็จะสังเกตได้ว่าก็ยังเพิกเฉยต่อกรณีดังกล่าวด้วย อีกประเด็นหนึ่งนะครับต่อการจัดการศพเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการขัดต่อหลักศาสนาวัฒนธรรมของกัมพูชาเองนะครับซึ่งเช่นเดียวกับประเทศไทยนั้นกัมพูชาก็เป็นประเทศพุทธนะครับการที่ไม่จัดการศพของทหารตนเองนั้นก็ถือเป็นการละเมิดหลักศาสนาและขนบธรรมเนียมอันศักดิ์สิทธิ์ของประเทศแต่ละฝ่ายด้วยนะครับประเด็นสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือเรื่องของกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขลักษณะข้ามแดนครับการปล่อยศพไว้โดยไม่เก็บกู้อาจจะส่งผลต่อสุขลักษณะในพื้นที่และอาจจะกลายเป็นประเด็นความเดือดร้อนที่ลุกลามนะครับเป็นปัญหาข้ามพรมแดนด้วยอันนี้ก็ถือว่าการรักษาสุขอนามัยต่างๆนั้น นอกเหนือจากเรื่องของกลิ่นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของความ สกปรกนะครับ แล้วก็อาจจะมีการโอกาสที่จะแพร่เชื้อโรคต่างๆได้ในพื้นที่ซึ่งเป็นอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ ในบริเวณชายแดนนั้นนะครับอันนี้ก็ขอวิงวอนแล้วก็ขอกล่าวไปยังทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องของการเคารพสิทธิ หลักพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ของประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่เสียสละสู้รบให้กับประเทศท่านนะครับก็ แจ้งผ่านไปยังทางประเทศกัมพูชาในเรื่องนี้ด้วยครับ ประเด็นที่3ครับก็ในเรื่องของขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับในเรื่องของการงดผลิตหรือเผยแพร่ข่าวปลอมหรือ Fake News นะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้นี่แน่นอนครับก็มีผลกระทบต่อ ความวิตกกังวลของประชาชนในพื้นที่ครับอย่างเช่นกรณีที่ผ่านมามี Fake News ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายกำลังของทหารในพื้นที่นะครับ ทำให้เกิดความกังวลและก็ตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่ด้วยอันนี้ก็ขอวิงวอนนะครับว่าในเรื่องของการผลิตหรือการเผยแพร่ข่าวปลอมนั้นขอให้งดนะครับ ประเด็นที่4ครับในเรื่องของ การบินโดรนครับจะสังเกตได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการตรวจพบการบินโดรนโดยผิดกฎหมายอย่างมากมายเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันนี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับได้ออกประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศตั้งแต่วันที่30กรกฎาคมจนถึง15สิงหาคมนะครับโดยผู้ฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับโดยขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับและนักศึกษาวิชาทหารทั่วประเทศนะครับอาศัยความรู้ความสามารถที่เราได้ร่ำเรียนมาในเรื่องของการเป็นทหารนะครับ ได้ช่วยกันตรวจสอบตรวจตรานะครับดูโดยเฉพาะในพื้นที่ของทัพภาคที่1ทัพภาคที่2นะครับสอดส่องดูว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายในการดำเนินการพฤติกรรมดังกล่าวหรือไม่นะครับทั้งนี้หากมีการตรวจพบนะครับขอให้แจ้งไปที่ศูนย์ต่อต้านโดรนหรือศูนย์แจ้งเหตุใกล้พื้นที่ของท่านนะครับเช่นสถานีตำรวจท้องที่หน่วยทหารหรือหน่วยความมั่นคงที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อช่วยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารผ่านศึกก็ดีหรือนักศึกษาวิชาทหารต่างๆนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านก็สามารถมีส่วนร่วมได้ครับเราร่วมกันเป็นทีมไทยแลนด์นะครับเพื่อดูแลความมั่นคงของชาติด้วยกันครับ ทั้งนี้ในมาตรการเชิงรุกเองนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการครอบครองโดรนทั่วประเทศนะครับโดยจะมีการตรวจสอบข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับในเรื่องของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตบินนะครับข้อมูลของผู้ขออนุญาตใช้ความถี่โดยตำรวจทุกสถานีครับจะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยตรวจสอบอากาศยานการปฏิบัติตามข้อกฎหมายอนุญาตนะครับและนอกจากนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังจะทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนและผู้ที่ใช้อากาศยานโดรนให้ยึดถือและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับทำความเข้าใจกับประชาชนให้ตระหนักในความสำคัญไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามโดยได้ดำเนินการไปแล้วนะครับในบางพื้นที่แล้วก็พบว่ายังมีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบอยู่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งได้ทำการตักเตือนแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับในการปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งต่อจากนี้ไปนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเด็ดขาดครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลการใช้โดรนโดยผิดกฎหมายปัจจุบันนี้ไม่อนุญาตให้บินโดรนใดๆทั่วประเทศแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนทางเชิงพาณิชย์ก็ดีหรือเชิงเกษตรก็ดี อีกประเด็นหนึ่งครับประเด็นสุดท้ายครับของฝ่าย ความมั่นคงครับเรื่องของกำหนดการ GBC ที่กำหนดเกิดขึ้นในช่วงเวลา 4-7 สิงหาคมนี้นะครับก็อยากจะขอเน้นย้ำว่าในช่วงเวลาวันที่ 4-6 สิงหาคมก็ยังเป็นการประชุมของฝ่ายเลขานุการร่วมนะครับของฝ่ายไทยและกัมพูชาไม่มีประเทศอื่นๆเข้ามาร่วมนะครับมีแค่ไทยและกัมพูชาร่วมในการประชุมฝ่ายเลขานุการครับจากนั้นในวันที่ 7 สิงหาคมครับก็จะเป็นการประชุมหลักหรือเป็นการประชุม General Border Committee นะครับ ซึ่งความหมายก็คือคณะกรรมการทั่วไปนะครับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนั่นเองนะครับโดยองค์ประกอบของคณะกรรมการประชุมหลักในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารครับผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรมภูมิภาคที่ดูแล ชายแดนไทยกัมพูชานะครับรวมไปถึงกรมสนธิสัญญาที่จะดูแลในเรื่องของตัวบทกฎหมาย นอกจากนี้ก็จะมีผู้แทนของกระทรวงมหาดไทยผู้แทนสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้แทนกระทรวงกลาโหมครับก็จะเป็นสำนักนโยบายและแผนกระทรวงกลาโหมรวมถึงกรมพระธรรมนูญด้วยนะครับก็จะเข้าร่วมคณะในการประชุมนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของผู้แทนของกองทัพครับได้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทหารบกและทหารอากาศประจำกรุงพนมเปญนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของไทยประจำกรุงพนมเปญนี่คือองค์ประกอบของคณะฝ่ายไทยครับที่จะเข้าร่วมการประชุม GBC ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับ ผู้สังเกตการเน้นย้ำนะครับผู้สังเกตการที่มีคำถามจากพี่น้องประชาชนเยอะเลยทีเดียวว่าผู้สังเกตการนั้นจะเข้าร่วมในเวทีไหนได้บ้างผู้สังเกตการซึ่งในโอกาสนี้ก็จะมีมาเลเซียสหรัฐและจีนนะครับก็จะเข้าร่วมเฉพาะในการประชุมหลักในวันที่ 7 สิงหาคมครับอันนี้ก็ขออนุญาตยืนยันตามนี้ครับต่อไปก็จะให้ทางโฆษกฝ่ายต่างประเทศได้พูดถึงในเรื่องของประเด็นต่างประเทศครับเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับประเด็นด้านการต่างประเทศนะคะที่ได้มีการหารือกันวันนี้ในที่ประชุมศบทกนะคะมี2เรื่องเด่นๆที่จะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนรับทราบนะคะสำหรับเรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศผ่านสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาต่อประชาคมโลกนะคะ ตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมา ท่านเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลก รวมทั้งผู้บริหารระดับสูง ยังคงใช้โอกาสต่างๆ ที่จะชี้แจงข้อเท็จจริง และจุดยืนของไทยผ่านช่องทางการทูตและเวทีระหว่างประเทศที่สำคัญต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะคะ เช่น การชี้แจงของท่านอธิบดีกรมยุโรปนะคะในการประชุมเฮลซิงกิบวก 50 ภายใต้กรอบขององค์การ ว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปนะคะที่เรียกกันว่า OSCE สำหรับผู้บริหารระดับสูงและท่านทูตของไทยท่านอื่นๆนะคะก็ได้เข้าพบกับบุคคลระดับสูงของประเทศเจ้าบ้าน และให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อให้ข้อมูลและตอบข้อสงสัยต่างๆของมิตรประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ ตอกย้ำท่าทีของไทยที่ยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาอย่างสันตินะคะและการดำเนินการที่มีความโปร่งใสและเน้นให้ข้อเท็จจริงโดยไม่บิดเบือน จากรายงานของท่านทูตไทยทั้งหลายนะคะที่ผ่านมาทราบว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยในลักษณะนี้ได้รับการตอบรับด้วยดีนะคะจากมิตรประเทศต่างๆที่ได้แสดงความเห็นใจและสนับสนุนแนวทางการดำเนินการของฝ่ายไทย เรื่องที่2นะคะเกี่ยวกับการจัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและการเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาที่ FCCT เพื่อเป็นการให้ข้อเท็จจริงแก่ประชาคมโลกอย่างต่อเนื่องและเป็นวงกว้างนะคะเมื่อเช้าของวันนี้ 10:30 น.นะคะกระทรวงการต่างประเทศได้จัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและองค์การระหว่างประเทศอีกครั้งเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า 121 คนนะคะจาก 74 ประเทศนะคะ1องค์กรและอีก 16 องค์การระหว่างประเทศ หลักๆนะคะเพื่อรายงานถึงผลการลงพื้นที่ของคณะทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศนะคะและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศเมื่อวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา รวมทั้งให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและพัฒนาการล่าสุด การบรรยายสรุปจัดขึ้นเป็นครั้งที่3นะคะนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์และเป็นโอกาสที่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงหลายประเด็นที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างข่าวปลอมขึ้นมานะคะโดยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นผู้นำการบรรยายเองนะคะสรุป นอกจากการแถลงข่าวที่นี้แล้วนะคะท่านสามารถติดตามผลการบรรยายสรุปตามที่ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจะมี แจ้งให้สื่อมวลชนรับทราบต่อไปจากการบรรยายสรุปแก่คณะทูตนะคะ สามารถติดตามได้ในหน้า Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศต่อไปค่ะ โทษค่ะ นอกจากนี้สำหรับวันนี้นะคะ ตอนเวลา 18 นาฬิกาดิฉันกับท่านโฆษกสบทกฝ่ายความมั่นคงนะคะ ก็จะไปร่วมเสวนาใน Panel Discussion ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยนะคะ FCCT ในหัวข้อการรายงานข่าวและแนวทางการสื่อสารสาธารณะเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเปิดให้สื่อทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ รวมถึงสาธารณชน ร่วมรับฟังได้ด้วยนะคะ โดยงานนี้จะเป็นอีกช่องทางสำคัญที่จะได้พูดคุยถึงแนวทางการทำงานของเราในเรื่องนี้นะคะ และแสดงถึงความพร้อมของพวกเราที่จะแลกเปลี่ยนรับฟังความเห็นและมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อมวลชนอย่างเปิดเผยและสร้างสรรค์เกี่ยวกับประเด็นสำคัญต่างๆ เช่น สงครามข้อมูลข่าวสารนะคะ และแนวทางบริหารสถานการณ์ร่วมกัน สุดท้ายนี้นะคะ ขอส่งกำลังใจให้คณะผู้แทนไทยที่กำลังประชุมกรอบ GBC ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของการกลับสู่โต๊ะเจรจากับฝ่ายกัมพูชานะคะ บนพื้นฐานของความสุจริตใจเพื่อลดความตึงเครียดและแก้ไขปัญหาระหว่างกันอย่างสันติวิธีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ So I would like to give a quick summary in English language of what we briefed to members of the public. As a result of our meeting, the outcomes from the meeting of the Ad Hoc Center for Thailand-Cambodia border situation this morning, we have the following to report. Firstly, on the overall situation of Thailand-Cambodia border, both sides continue to maintain their forces in fortified positions. There are reports that the Cambodian Armed Forces has modified its strongholds and reinforced key areas, including Ta Muen Thom Temple, Ta Kwai Temple, Chong Donao, Chong Khan Ma, Chong Ta Tao, Satasom, and Pupi. Troops have been sent to replace these lost, indicating that the Cambodia Armed Forces has suffered heavy casualties in recent time. Secondly, treatment of the prisoners of war. There are news reports that the Cambodian Human Rights Committee has submitted a complaint to the Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights, or the OHCHR, accusing Thailand of violating international law by detaining Cambodian soldiers. This is deemed a complete distortion of facts by the Cambodian side.
The 20 Cambodian soldiers currently in custody qualify as prisoners of war. This is because they belong to the armed forces of a party to the conflict. Both Thailand and Cambodia are parties to the Geneva Conventions, which clearly define the treatment of POWs. And also the Geneva Conventions applied during the armed conflict, including the recent event that Thailand and Cambodia faced. Now, for Thailand, we have treated the POWs in good faith. And of course, the POWs were treated with immediate evacuation from danger zones. Secondly, medical examinations were promptly conducted, and they were also provided with appropriate and sufficient food, water, and clothing. And they will be released and repatriated only when the armed conflict ends, and not just now, because the ceasefire is not included as part of the ending or conclusion of the armed conflict. And to date, two Cambodian POWs out of the 20, one injured and one with mental illness, were repatriated on the 1st of August 2025, and still with 18 still in custody by the Thai authorities. Additionally, the Thai Ministry of Foreign Affairs has submitted a formal protest to the OHCHR against the Cambodian Human Rights Committee's accusations. To demonstrate transparency this week, Thailand has invited representatives from the International Committee of the Red Cross, or the ICRC, and the OHCHR to visit the detained Cambodian soldiers on site. Now, another part of the issue that we discussed at the ad hoc center meeting today was the observations from the news regarding the treatment of the Cambodian war dead. It appears that the Cambodian government and military have neglected their obligation to take care of the bodies of their deceased soldiers. Thailand has always upheld humanitarian principles, even when we are the affected country. We still respect human life and dignity of our adversary, and regardless of their nationality. The reason why they have been accused, or the Cambodian armed forces have been accused of violating the treatment of the war dead are as follows. First, the violation of basic international humanitarian norms by abandoning the bodies of their own soldiers is not morally wrong, but a clear violation of international humanitarian law. And we are referring this to the First and the Fourth Geneva Conventions, which require proper handling and respect of the war dead.
Secondly, tarnishing the honor of Cambodia's own military. Neglecting fallen soldiers reflects a sad disregard for the dignity of Cambodia's own armed forces. This, of course, damages the morale of Cambodian troops and affects the families of the deceased. As been indicated in the news and social media recently, a lot of the family members are actually seeking for their loved ones who actually have been lost as a result of the armed conflict. So far, the Cambodian authorities have not shown any sign that they will help to seek the bodies of the lost ones. Thirdly, the contradiction of Cambodia's own religious and cultural values. As a Buddhist country, failure to properly manage the bodies of fallen soldiers violates sacred religious and cultural traditions. And fourthly, environmental and cross-border health concerns. And leaving bodies uncollected may affect hygiene in the area and cause cross-border public health issues. And this becomes a regional responsibility that could be raised at the ASEAN discussions. Now, another point that I'd like to mention is the appeal to avoid spreading fake news. Please refrain from producing or sharing fake news, such as the recent fake news of movement of troops in the frontline area, which created public panic. So we would like to ask the general public to please help us by avoiding spreading fake news. Now, the fourth issue was on the drone flight ban nationwide. The Civil Aviation Authority of Thailand, or CAAT, has announced recently a nationwide drone flight ban from the 30th of July to the 15th of August 2025. Violators may face up to 1 year in prison, a fine of 40,000 baht, or both. All citizens, especially veterans and military cadets, especially from the 1st and 2nd Army areas, are urged to watch for and report suspicious drone activity to the Anti-Drone Center or the local police, or even to the military installations and security units in the area. So let us act together as Team Thailand to safeguard our national security. All members of the public can also participate in reporting the sighting of the suspicious drones as well. Remember that all drones are prohibited from flying in the Thai airspace until the 15th of August. Now, the other issue concerns the proactive measures by the Royal Thai Police regarding the drone flight or drone ban. The police will conduct a nationwide inspection of drone ownership. Data will be cross-checked with Civil Aviation Authority of Thailand regarding licensed pilots and radio frequency permits. Police stations across the country will actually help verify aircraft and legal compliance.
The Royal Thai Police has already started public outreach and education campaigns warning against misuse and emphasizing that citizens should not be tools of opposing forces. In areas where violations have occurred, warnings have been issued, but moving forward, strict legal enforcement will apply by the Royal Thai Police. Now, lastly, I mentioned about the GBC or the General Border Committee meeting, which is scheduled to take place between the 4th to the 7th of August 2025. As part of the meeting itself, the 4th to the 6th of August will be the secretariat level meeting, followed by the actual main session of the GBC to be conducted on the 7th of August, where representatives from both Thailand and Cambodia will be present, along with the observers from Malaysia, United States, and China. Attendees from the Thai delegation will include Director General of the Border Affairs of the Royal Thai Armed Forces, representatives from the Ministry of Foreign Affairs, Interior, Defense, as well as the National Security Council. We will also have representatives from all the services of the armed forces, be they the Royal Thai Armed Forces Headquarters, Royal Thai Army, Royal Thai Navy, Royal Thai Air Force, as well as the Royal Thai Police. The military attaches, Phnom Penh, the Thai military attaches in Phnom Penh will also participate in this meeting as well. We'll have the Army Air Force attaches present. Again, I would like to emphasize that observers may attend only on the 7th of August in the main session of the meeting. ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงต่างๆนะครับ สามารถติดตามได้ทาง Facebook Page ของศูนย์เฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาทีมไทยแลนด์นะครับ ตามแผ่นฉายนี้ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ทุกท่านสามารถเป็นพลังให้กับประเทศชาติ เรารวมใจไทยเป็นหนึ่งนะครับ เราร่วมกันในเรื่องของการรักษาดูแลอธิปไตยของประเทศชาติ แล้วก็ร่วมต่อสู้กันต่อไปครับ ในสภาวะการเช่นนี้เพื่อให้ประเทศชาติของเรานั้นได้ยั่งยืนแล้วก็มีความสงบสุขสันติสุขต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ